อาณาจเรเชิญยิ้มนะครับได้เดินทางมาถึงวัดอุทุมพระรามแล้วนะครับกำลังเข้านะครับกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่ดุสิตนะครับ นะครับแล้วก็วัตถุมงคลนะครับ
ของคุณเจเลเชิญยิ้มนะครับ
วาระ วัตถุมงคลวาระงานไหว้ครูประจำปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มุทิตา
นะครับเปิดให้เช่าบูชาพร้อมกับ
พระอาจารย์ดุสิตวัดไผ่แขกสุพรรณบุรีนะ
หลังจากที่เสร็จพิธีปลุกเสกนะครับเราจะปลุกเสกเวลา
และวันนี้สื่อมวลชนมากัน
หกนาฬิกาถึงเที่ยงตรงโดยประมาณ
นะค่อนข้าง หนาแน่นทีเดียวนะครับ
ของวันนี้นะครับวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านใดที่ปล่อยให้เช่าวัตถุมงคลวาระงานไหว้ครูนะครับไหว้ครูใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อย นะครับก็วันนี้ญาติโยมเดินทางมานะครับมา มาลา อาบน้ำมนต์รัตนมาลาด้วยนะครับวัตถุมงคลนะครับจัดสร้าง นะครับทั้งหมดสามชิ้นนะครับชิ้นแรกนะครับก็จะ เปิดเช่าบูชาในราคาห้าร้อยบาท นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้านหลังจะเป็นจีวรและเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับจัดแค่ห้าร้อยชิ้นเท่านั้น ราคาชิ้นละห้าร้อยบาทนะครับปัจจัยทั้งหมดนะครับถวายให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับเอาไว้ใช้ในงานนะครับในการจัดงานพิธีในวันนี้ นะครับส่วนชิ้นที่สองนะครับท่านใดที่จะจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับก็บูชาสามร้อยบาท สามร้อยบาทได้อะไรบ้างนะครับก็จะได้ข้างด้านหน้าเป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงปู่ดุสิตนะครับด้านหลังจะเป็นจีวรนะครับหนึ่งชิ้นรับรองห้อยนะครับหรือเอาไว้หน้ารถก็ดีนะครับห้อยคอก็ดีหรือไว้ในบ้านก็ดีค้าขายที่สุดยอดนะครับแล้วก็อุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ ห้าร้อยชิ้นเช่นกัน นะครับเขาเรียกว่า เส้นเกศานะครับด้านหน้าจะเป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงปู่ดุสิตด้านหลังจะเป็นเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับบูชาสามร้อยบาท นะครับท่านใดนะครับที่จะเช่าบูชานะครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ นะครับเราจะได้ปล่อยให้เช่านะครับท่านใดที่นะครับจะเช่านะครับตอนนี้อดใจรอสักครู่หนึ่งตอนนี้นะครับเอ่อเกจิคณาจารย์นะครับจากหลายๆสถานที่ได้ทำการ ปลุกเสกนะครับนั่งเสกปลุกเสกวัตถุมงคลอธิษฐานจิตนะครับเพื่อเป็นการ เพิ่มพลังให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้นะครับได้รับความ
ว่าน เอาโคกมาไม่ใช่
สักครู่นะครับหลวงปู่ นะครับวันนี้นะครับส่วน ในกองวัตถุมงคลมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีรูปพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ แล้วก็จะมีรูปบานใหญ่แล้วก็จะมีรูปเป็นเขียนคำว่า รวยนะครับติดไปที่จีวรหลวงปู่นะครับและตรงตรงกลางเนี่ยนะครับตรงกลางก็จะเป็น อ๋อนะครับก็ เอ่อไซส์ S กับไซส์ M นะครับไซส์ S เนี่ยสิบห้าตัวไซส์ M ยี่สิบตัวนะครับราคาตัวละสามร้อยห้าสิบบาท นะครับส่วนไซส์ L นะครับก็ นะครับเสื้อชุดนี้นะครับจะเป็นเสื้อนะครับรอบสุดท้ายที่จัดสร้างเสื้อทุกตัวนะครับเข้าทำพิธีปลุกเสกในช่วงเช้าของวันงานวันนี้นะครับโดยมี คณาจารย์เกจิอาจารย์มาจากหลายๆสถานที่นะครับและจะปล่อยให้ลูกศิษย์ได้จับจองหลังจากเสร็จพิธีแล้ว นะครับท่านใดนะครับที่จะเช่าวัตถุมงคล นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อก็ดีนะครับรอบนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยตัวเป็นรอบสุดท้าย นะครับรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายรอบหน้า
เป็นกรขอพระพรสัมพี องค์พระแม่เทวีแม่ธรณีลูกน้องวันพาเสด็จลงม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 า
พระอาจารย์ พระครูสิทธิ์นะครับ วัด
เสด็จลงมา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 
ไผ่แขก นั่ง อธิษฐานจิต พราหมณ์ก็ประกอบพิธีบวงสรวงด้วยนะครับ วันนี้คนแน่นเลยนะครับ นะเป็นงานแสดงมุทิตาสักการะพระอาจารย์ดุสิตด้วยนะครับนะวันนี้นะก็มีอาบน้ำมนต์รัตนมาลาด้วยนะครับ ใครอยากได้วัตถุมงคล
ขอเชิญแม่เร
นะก็มาบูชาได้ที่วัดไผ่แขก
็ว ทูลกระหม่อมแก้วมารดาแม่เรตีบารมีมารดา
จังหวัด สุพรรณบุรีครับ
ขอพระองค์องค์พระแม่มารดา เทวสุนทรพรเทพีเจ้าแม่การีสีภูราคา
พระอาจารย์ดุสิตนะครับนาโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ปะพรมน้ำมนต์ที่กองวัตถุมงคลนะครับ
สีพระอุมามหาการีตุราคา พระมารดาเจ้า โอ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  การีโอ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  การีโอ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  โอการี บุรพาการี พัตรการี ธรรมการีมหาการี โอ
ครับนะความศรัทธาที่มีต่อ
โอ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  โอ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 
พระอาจารย์บุญสิทธิ์นะครับวัดไผ่แขกนะครับนะตอนนี้คณะศรัทธาก็นำเอา
โอ แม่จ้า แม่จ้าโอมหาการีสีทุราคาพระกุมารไพลี
นะกระเป๋า เอาโทรศัพท์ เอานะพระมาให้
พระแม่การีแม่ทุราคาแม่เสด็จลงมาน้อมประนมวันทาองค์พระเทวีนางฟ้าทาทรพิธีวันนี้พันดีขอพระพรบูชา
นะท่านนะอธิษฐานจิตนะครับ
ขอพระพรพระแม่มารดาการีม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 า
ครับนะก็มี นะมีของขึ้นนะครับ
การีมา พระแม่มหาการการี มหาภัยราวี การีศรีตุรคา พระมารดาเจ้า
นะก็นะภายในพิธีก็มีของนะของขึ้นของเข้ากันนะฮะ
พระแม่เมฆายี ปรัชยังเกลา พระมารดาเจ้า โอ โอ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  แม่จา แม่จาแม่มหาการีพระเทวีบูชาอัญเชิญเสด็จมาน้อมประนมวันทาการีพระแม่การีสุขันแม่การีมัมมัมมะโมเมมาการีมัมมัมมะโมเมมาการี
ครับนะเจิมนะ ครับ
โอการิโอการิโอการิโอโอการิโอการิโอการิโอ โอการิโอการิโอการิโอโอการิโอการิโอการิโอโอสติปราสเป โอสเปปราสเป โอสเปปราสเป มัมมัมมะโมติมากาลี พระแม่มารดาขอพระพรวสถิตพระแม่มาประทับสู่ดังนาทีทีทุกนี้วิงวอนขอพระพรพระแม่เดินดังกระแสเธอพระแม่มารดาสถิตลงมา สถิตลงมา สถิตลงมาพระแม่การี เสด็จลงมาเสด็จลงมาเสด็จลงมาพระแม่กาลี
ยืนเลยครับยืนเลย
ลูกพ่อพระพรพอพระวรวรพระดังเทมาพระทักหนูนางราชินีพระแม่มารดอนพอพระพรทองคำลูกน้องกราบการเชิญพระแม่มารดา คาริมา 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 มหากาลีพระคาริมาพระคาริมา พระคาริมาองค์มหากาลี ขอพระแม่อวย